กิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ บาย ครูเปิ้ล วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูจัดการเรียนการสอนโดยการใช้โปรแกรม Google Meet โดยให้นักศึกษาดาวน์โหลดโปรแกรมจาก Google Play หลังจากนักศึกษาดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จ ครูจะส่งลิงก์การเชิญเข้าร่วมประชุมในกลุ่ม กศน.ตำบล
I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never
เมื่อนักศึกษาได้รับลิงก์คำเชิญแล้ว นักศึกษาก็จะเข้าร่วมกลุ่มห้องเรียนออนไลน์ โดยการใช้โปรแกรม Google Meet ในการเรียนออนไลน์ เพื่อพบปะพูดคุยกับครูผู้สอนในการมอบหมายงานต่างๆ
When all you did, you took from me.
ครูมีการบรรยายและอธิบายวิธีการเข้าใช้ห้องเรียน Google Classroom เพื่อให้นักศึกษาใหม่ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกได้เข้าใช้และร่วมเรียนรู้ และครูได้สั่งให้นักศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมโดยการจัดทำแผนภาพความคิดเรื่องโคกหนองนาโมเดล พร้อมนำส่งในห้องเรียน Google Classroom ของแต่ละระดับชั้น
So forgive me if I can say, yeah, I never ever
ครูอธิบายวิธีการเข้าใช้ห้องเรียน Google Classroom และการส่งงานอย่างละเอียดเพิ่มเติมให้กับนักศึกษาในกลุ่มไลน์ กศน.ตำบล เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับนักศึกษาอีกช่องทางหนึ่ง
Listen to the words you say. I give you all my heart and pray, yeah. I never stop my mind on you.